ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมกับสิพามาเบิง กระเบื้องนะครับผมใส่กระเบื้อง มือสองใส่การในบ่อนี่แหละครับกระเบื้องมือสองเอามามุงหลังคาเอามาอ้อมเฮ็ดห้องน้ำนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ประมาณนี้นะครับอันนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวเก่านะครับผม ใส่โค้งไม้ไผ่นะครับ เอ้ยโค้งไม้ยูคานะครับผมไม้ไผ่ไม้ยูคานะครับผม เป็นประมาณนี้นะครับ โค้งหนาๆครับผม ถัก ครับผม มุงหลังคากระเบื้องนะครับ ใส่งานได้นะครับผม สำหรับพี่ท่านใดสนใจกระเบื้องมือสองก็ทักเข้ามาได้นะครับ ก็สิประมาณนี้เลยนะครับผมขนาด1.20 เมตรกว้าง50 เซนนะครับผม กระเบื้องมือสองครับ ครับผมขอบ